พอล่วงเรื่องไรลูกผมจะกลับลาหลวงพ่อท่านอาจารย์กลับนครเทพสิงห์ นี่กว่าใจจะเสด็จกลับแล้วครับท่านอาจารย์ หนึ่งปีที่มาอยู่ที่วัดท่าทองแห่งนี้ไม่ได้กราบทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่ ป่านชนี้ทั้งสองพระองค์ทรงทุกข์พระทัยเป็นอย่างยิ่งดีแล้วกว่าใจซึ่งแมนเราไม่ได้มาทำชั่วมาเรียนวิชาธรรมะในวัดแต่พ่อแม่กังวลใจพ่อแม่ทุกข์ใจเท้ากับเราทำบาป เพราะฉะนั้นให้ควาใจกลับไปยังนครเทพสิงห์ด้วยความปลอดภัยให้แพ้พระนะมานเดี๋ยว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  ใส่แล้วก็เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้แล้วแพ้พระนะมันมาเป็นแพ้พระนะไอ้ลูกอ๋อ ป่าไอ้มัวนี่ผมลาท่านอาจารย์เพื่อเสียมสัมภาระไปโลกไป ผมก็ก็ลาท่านอาจารย์ครับอ๋อนี่มาไม่กี่วันนี่ไปแล้วไปไหนผมมีไปหาอาหารทำในนครเทพสิงห์ ทีนี้ผมไม่อยู่ชาวบ้านเดือดร้อนนั่นเคยเดือดร้อนละนายนู่นนุยไม่อยู่ชาวชวนกล้วยเลย ซอยอ๋อเดินบวชเป็นพระเดินมาโร วังนี้ก็เลี้ยงนกกรงว่าจุกกันเต็มเม็ดเลยลั่งรุงนั่งราวตากนกกรง นี่ยาวคุยนี่ปลาลั่งนี้ก็มีกันราวตากนกกรงที่มาอาจารย์ลุมไปทำตีใต้ทำไปแล้วต่อเจ้าเราก็ด่าแมวไว้ ถึงนกหมากล้วยจุกไม่ตัน ไอ้ไอ้นกกินเจ้าจ้วนกล้วยเลยมาก็กาต้าบ่มกล้วยให้มันจุกเร็วจากผม โอ้นี่นายนุ่นนุยมีกาต้าไอ้กล้วยจุกเร็วครับว่าเพื่อกาต้านั้นตั้นได้จำไว้มั่งเวลาก็มาก็เดินว่าตามนะอืมพุทธังสุขพุทธังสุขธัมมังสุขธัมมังสุขสังฆังสุขสังฆังสุขแต่ว่างั้นเนี่ยซอยต้องตัดกล้วยวันนัด ซอยต้องตัดวันนัดรุ่งจามได้สุกเลย และถ้าตัดวันเสาร์กำสุกแล้วแต่ว่าผมลาแล้ว แล้วปักต้องว่ากาตา งัดและกำจุกเออผมลาท่านอาจารย์ครับอ๋อนี่นายเตียงไปกับก็กันเออผมไปหาอาหารทำอะไรไม่ไหวเลยโลกอด เมียอดนุกแก่บ้านโลกกินข้าวก็หมดกันแล้ว ตอนกินแล้วว่าจนขนาดน้อยจนเติมมาอย่าหมอกก็ก้นแล้วบ้านผมจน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  จนตัววัวยืนมือตอนกินแล้วไม่ใช่น้อยๆอ๋อจนคลั่นจนตัววัวยืนมือ เพราะฉะนั้นผมต้องไปหาอาหารทำผมไปผมเป็นห่วงอาจารย์เป็นห่วงชาติไอ้เตือนผมไม่เป็นห่วงเพื่อผมรักกว่าตานเจ้าวัดเลี้ยน เต่าโดยกระรักต้นเต่า แต่ว่าผมเป็นห่วงพระเด่นที่ก้าวไปตำวัดเจ้าตำวัดเย็นแต่ในโบสถ์ซอยต้นก้าวไปเอิดเล่มั่งไงนะนู่นลังกาโบติโอใส่พระได้เด่น ไม่เตะตำปลื้อโลกเออนายเตงเออปีนี้นั่นน้ำท่วมไปตัว และช่วงที่ต่อทิ้นคนรับปาเป็นเจ้าภาพอยู่กรุงเทพอยู่ปทุมธานีอยู่อยุธยาก็ไม่สามารถมาได้ก็ก็ลำบากปีนี้ปัจจัยในการต่อติ้นวัดเราได้ไม่มากพอที่จะซ่อมหลังคาโบสถ์ปันนี้เพื่อซอยผมได้ไปติดต่อที่ม่านปักบัวเราไปติดต่อก็ไปติดต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่ดำรงดวงบุตริก กับผู้ใหญ่มาโนดชัยฤกษ์ให้ซ่องผู้ใหญ่นี่ไปประสานงานบริษัทมาซ่อมหลังคาโบสถ์ได้วัด บริษัทเลยแต่ก็ไปติดต่อมาซ่อมหลังคาโบสถ์ในวัดเราบริษัทข้าวเกียบกุงงานามิ และจ้างต้องเสียค่าซ่อมตาโดยไม่ใช่ต้องเสียเลย แต่ว่าฮันและพอบริษัทนี้ซ่อมหลังคาโบสถ์เสร็จ ตึนต้องช่วยโฆษณาประชาสัมพันธ์เขามั่งสักนิดสักอุ้ยทำพันเพื่อทำไม่เกินจ้างก็ช่วยแต่ถ้าเกินมากแรงเปล่า เป็ดคำสิมาคำเวลาเตือนนายซีนนายปอนญาติโยมเวลาเตือนว่าพุทธังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิพอบริษัทข้าวเก็บกุ้งนี้ซ่อมหลังคาโบสถ์เสร็จเตือนต้องเปลี่ยนเดียวเปลี่ยนเป็นอะไรพุทธังสรณังอานามิ ธัมมังสร